และในคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำครับ อุปกรณ์ดีๆ ตัวช่วยสำหรับการเลี้ยงลูกนะครับ เลี้ยงเด็กแรกเกิดนะครับ นั่นก็คือนี่ครับ
ทาดาดา
ชิ้นที่หนึ่งนะครับ วันนี้จะเป็นเบาะให้นมของ alpremio นะครับ และชิ้นที่สองนะครับก็คือหมอนนะครับ Baby Pillow นะครับ คุณพ่อจะเรียกว่าหมอนหัวทุยนะครับ เพราะว่ามันจะมีรูตรงกลางแบบนี้นะครับ เวลาลูกเรานอนเนี่ย หัวจะได้ไม่แบนนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำชิ้นที่หนึ่งกันดีกว่าครับ
เจ้าเบาะให้นมนะคะ หรือว่าแม่ฟ่อนอยากเรียกว่าเบาะช่วยอุ้ม คือมันไม่ได้มีไว้แค่ให้คุณแม่ให้นมเข้าเต้าอย่างเดียว แต่มันเนี่ยดิ มันเหมือนเป็นถาด <laughs> ถาดช่วยอุ้มที่แบบทำให้จังหวะของลูกของเราอะค่ะ
ใช่
เขาอยู่ในโพสิชันที่เขาสบาย
อืม
อันนี้ที่สังเกตคือลงถาดเนี่ยที่ไรนะ หลับนาน
ก็จะนอนค่อนข้างนิ่งเลย แต่สำคัญเลยนะครับสำหรับคุณพ่อคือบางทีเวลาเราแบบจะส่งต่อให้คนอื่นอุ้มอ่ะ เราจะเป็นกังวลนะครับ คนที่จะมาช่วยอ่ะก็อาจจะแบบอุ๊ยเกรงๆครับ แบบไม่กล้าอุ้มนะ สุดท้ายอ่ะจะเป็นพ่อกับแม่จะอุ้มเยอะที่สุดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้พอมีเบาะตัวนี้ก็คือแบบชีวิตง่ายขึ้นเยอะจริงๆครับ
แล้วก็อย่างที่คุณพ่อบอกนะคะ ส่งต่อกันง่าย
ใช่ คือรู้สึกว่าตอนนี้เป็นไอเทมที่จำเป็นไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเราอยากจะซื้อเป็นของให้กับเพื่อนของเราอะนะ เวลาเพื่อนเรามีลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไอเทมหนึ่งที่ได้ใช้แน่นอนนะครับ เนี่ยคุณพ่อรับต่อง่ายมาก
ใช่
แล้วก็แบบมือยังว่างอยู่มือนึงเห็นไหมฮะ สามารถที่จะเอามาไว้ในการดูแลลูกเล่นกับลูกได้นะครับ หรือว่าบางทีอย่างที่คุณแม่ทำเมื่อกี้ก็คือเราสามารถวางที่ที่ตักของเราเบาๆแบบนี้นะครับ
แต่การที่มือว่างนี่มัน work มากเลยนะเพราะว่าแบบ
อ่าดูครับปึ๊บเห็นนะครับ มือคุณพ่อก็จะยังว่างอยู่สองมือนะครับ สามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ
นี่ค่ะ
สบายขึ้นเยอะ
พอมือเราว่างเราก็จับมือลูกเรามาแบบนี้
อืม
คือการที่ที่มีอะไรแปะอกหน่อยอ่ะ แล้วเป็นน้ำหนักมือ
อืมนี่
เป็นอุณหภูมิของเรา เป็นกลิ่นของพ่อของแม่เนี่ย เขาจะยิ่งสงบด้วย แล้วก็เหมือนบางทีแบบฟ่อนอาจจะชอบมากว่า เด็กทารกบางทีอวัยวะบางอย่างเขายังแบบ คืออันนี้ก็ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ แต่เขายังแบบห่อห่ออย่างหูเนี่ย แม่ฟ่อนก็จะชอบคอยคลี่หู พอใช้เจ้าเบาะช่วยอุ้มเบาะให้นมตัวเนี้ยค่ะ ของ alpremio อ่ะ แม่ฟ่อนก็จะแบบมีมือว่างในการคลี่หู ในการลูบผม
อืม
ในการแบบเล่นแก้มลูก
คุณพ่อคุณแม่นะ อย่างเราเนี่ยจะสบายขึ้นครับ ลูกของเราเนี่ยไม่ใช่แค่นอนหลับสบายครับ แต่ว่าเบาะเนี่ยเขาช่วยเรื่องกันลูกของเรานะครับ แหวะนมนะครับ หรือว่ากันกรดไหลย้อนได้ด้วยนะครับด้วยลักษณะของ
อืมอ๋อเพราะว่ามันเอียง
ท่านั่งที่มันจะลาดเอียงนะครับ บางทีเราอุ้มลูกถ้าอุ้มเองอ่ะ เราเราเผลอเหมือนกันที่จะแบบอุ้มเขานอนเป็นทางลาด แต่พอเรามีเบาะตัวนี้ครับ มันจะช่วยให้แบบ มัน control เลยว่าลูกของเราต้องนอนในลักษณะของท่าที่ถูกต้องแบบนี้ครับ
อืม
แล้วก็เขาก็จะสบายนั่นเองนะครับ อันนี้ดีมากๆเลย
ใช่ แต่ก็ต้องแบบ protect นิดนึงนะคะเพราะว่าลูกของเราอ่ะ
อืม
บางทีช็อตแบบสะดุ้งผวาอะไรเงี้ย
อืม ถ้าใครได้ลองใช้อาจจะกลัวก็ก็สามารถเนี่ยครับ เอามือจับแบบนี้ไว้กันไว้หน่อยนี่
การ แต่จริงๆเขาออกแบบมามันจะมีความเป็นโค้งแล้วก็รับกับสรี่ระลูก
ใช ครับ ตัวด้านในมันจะเป็นหลุมใช่ไหมครับ ตรงด้านหัวครับก็จะเป็นหลุมที่มีความเว้าด้วยเผื่อที่ว่าถ้านอนในเนี้ย ก็หัวไม่แบนเหมือนกันอ่าอันนี้เน้นมากเดี๋ยวโตไปไม่หล่อนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ต้องยุคนี้ต้องหัวทุยๆไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็เวลาเข้าเต้าเนี่ยก็มันเหมือนแบบเราปรับองศาแขนได้ ลูกเขาก็จะเข้าเต้ารับกันพอดีกับหน้าอกของเรา
อืม อืม
ลูกก็ไม่มีสำลักอะไรเงี้ย คือนมฟ่อนมาเยอะมาก บางทีถ้าเราให้แบบอุ้มเองอ่ะมันจะมีบางช็อตที่เขาแบบ <coughs> นมมันพุ่งเยอะอ่ะ เออ ตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
ตัวเบาะถูกออกแบบมาให้รองต้นคอของลูกของเราเนี่ยไม่ให้พับครับ ทำให้หายใจขณะกลืนนมได้สะดวกนั่นเองครับ ซึ่งในจุดนี้นะครับทำให้การป้อนนมลูกของเราเป็นเรื่องง่ายไปเลยนะครับ จะป้อนขวดก็ได้ หรือว่าคุณแม่เข้าเต้าก็ได้ ง่ายเหมือนกันเลยครับ ที่สำคัญครับทำให้เราเนี่ยให้นมถูกท่านะครับ ลูกกินนมได้ง่าย แล้วก็สบายท้องหลับสบายเลยครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับเบาะให้นมนะ เหมาะสำหรับทั้งคุณแม่นะครับ คุณพ่อก็ได้นะครับ ถ้าอีกหน่อยเนี่ยลูกกินนมขวดแล้ว เราก็สามารถที่จะถือแบบนี้แล้วก็ป้อนนมลูกของเราได้ง่ายนะครับ
อืม
ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็ มันจะมีให้เลือกหลายสีนะครับจริงๆมีให้เลือกมากกว่านี้
อืมอืมใช่ค่ะ
แต่ว่าของคุณพ่อเนี่ยได้มาเป็นแบบที่เป็นลายเหมือน signature ของเขานะครับ เป็นลายมงกุฎก็ดูพรีเมียมดีนะครับ ตัวนี้
ใช่ แล้วก็เป็นผ้าออร์แกนิกนะคะ
นะฮะ อ่านี่สำคัญเลยอ่ะมาต่อกันที่ item ชิ้นที่สองนะครับ คือในเซตของที่ร้านเนี่ยนะครับ ชุดเด็กแรกเกิดเขาจะมีมาเป็นคู่กันเลย เบาะให้นมกับหมอนหัวทุยตัวนี้นะครับอันนี้จะมาคู่กัน ตอนที่เราเลี้ยงสตองคนแรกนะครับ คุณแม่เนี่ยเขา ปิ้งหัวสตองเหมือนเป็นแบบบาร์บีคิวนะครับพลิกไปพลิกมานะครับ แต่ตอนนี้ที่ต้องบอกว่าโอ้โหยุคนี้มันมีนวัตกรรมมันมีตัวช่วยเยอะนะครับ และตอนนี้ เราก็ใช้อันนี้ครับมาเข้ามาช่วยนะครับ ก็ทำให้ไม่ต้องมานั่งคอยพลิกตลอดนะครับ เขามีรูมาให้แบบนี้สบายนะครับ เพราะว่าการพลิกอ่ะต้องคอยดูตลอดนะบางทีต้องระวัง
เฮ้ย
เพราะว่าต้องกังวลเรื่องลูกหายใจสะดวกไหมแบบเนี้ย
แต่เวลาแม่ว่างแม่ก็ยังปิ้งอยู่นะ
อ่าก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆได้เหมือนกับทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้
<laughs> อันนี้ก็ปิ้งลูกนะค่รับ
ไม่ใช ทีแรกคิดว่ามุมแมลง
นี่ปลาได้ <laughs> มันมันดูเป็นดีไซน์พิเศษของเขานะ
อ่า
คือเห็นของหลาย ๆ ที่ก็เป็นรูปก้อนเมฆบ้างเป็นอะไรบ้าง ตอนแรกก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอะไรเป็นสามเหลี่ยม ปรากฏว่าเขาดีไซน์มาสามเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นรูปทรงที่คือมีความมั่นคงนะ คือการที่มันมีสามมุมแบบเนี้ยมันช่วยให้แบบตัวหมอนเนี่ยครับ มันก็จะไม่พลิกไปพลิกมาได้ง่ายเวลาเราวาง มันค่อนข้างจะมั่นคงนะครับ ส่วนการมีสามมุมแบบนี้นะครับ เขาคิดมาว่าเป็นสาม step ครับ step ที่หนึ่งนะครับคือจะใช้งานสำหรับลูกที่อายุศูนย์ถึงสามเดือนนะครับ เขาก็จะมีเขียนอยู่นะครับ มันจะมีมุมหนึ่งก็คือลูกเราก็จะนอนด้านหนึ่ง step ที่หนึ่ง step ที่สองคือลูกที่มีอายุสี่ถึงสิบสองเดือนนะครับ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง ส่วนโค้งเว้าตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปเพื่อให้รับกับสรีระของน้องนะครับ
อืม
แล้วก็ step ที่สามครับคือสำหรับเด็กที่อายุ สิบสามถึงสามสิบหก เดือนนะครับ ก็คือความโค้งเว้าตรงนี้มันก็จะน้อยลงนะครับ คือให้เหมาะกับสรีระของเขา
เรียกง่ายๆใช้ได้ถึงสามปี
นี
แล้วก็เนี่ยค่ะ
่
แอบสงสัยมากเลย
อืม
ยังไม่ได้เปิดด้านหลัง คือเขามีบอกเลยนะว่าเวลาใส่ต้องใส่ให้
อืม
ถูกด้านนะ
ลองเปิดดู
อ๋อ นี่ไง
นะครับ
อ๋อ
ก็คือเราสามารถที่จะแกะออกมาได้นะครับนำไป
เพื่อเอาปลอกหมอนไปซัก
ไปทำความสะอาดนะครับ
อ๋อ แล้วก็มีแควกๆในการยึด
นี่ครับ
อื
ก็จะแยกชิ้นออกมาได้นะครับ
ม
แล้วตัวนี้ก็เป็นออร์แกนิกเหมือนกันนะครับ ก็เรื่องความปลอดภัยอันนี้ก็มั่นใจได้นะครับ
ตัวนี้ดูเหมือนจะกันน้ำนิดๆด้วยค่ะ ก็คือเหมือนแบบ
อืม
คือกับเด็กอะ แหวะนมหรือว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอไอ้ตัวข้างในเนี่ยมันเป็นแบบ คือถ้าให้ฟ่อนจับเนี่ยมันหยุ่นหยุ่นสไตล์ Memory Foam
ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เจ้าสองตัวนี้นะเขามีผ้าให้เลือกด้วยนะครับ คืออย่างของเราอ่ะเลือกเป็นผ้าฝ้ายออร์แกนิก เราจะเน้นเลี้ยงลูกในห้องแอร์ครับ ก็จะไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบเหงื่อออกอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะเน้นเลี้ยงลูกในแบบห้องที่เป็นพัดลมนะครับ
Open Air
Open Air แบบนี้เขาก็จะมีผ้าอีกแบบให้เลือกด้วยให้เหมาะสมนะครับ
อืม
มันจะได้แบบ ระบายอากาศอะไรแบบนี้นะครับ
ซึ่งผ้าอีกแบบหนึ่งก็ออนิกเหมือนกันมะ
ใช่ครับ ลองไปเลือกดูนะครับ
อืม
มีให้เลือกหลายสีนะครับ แล้วก็มีผ้าหลายแบบ ราคาเนี่ยเดี๋ยวไปดูที่หน้า Facebook เขาได้เลยนะครับ ที่ Facebook alpremio นะครับ เดี๋ยวคุณพ่อขึ้นลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ โตไปด้วยกัน Family Journey นะครับ เมื่อก่อนมีสาม ตอนนี้มีสี่แล้ว ฝากติดตามกันมายาวๆ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่เราอัดไปกี่นาทีคะ
ยี่สิบนาทีแล้วนะครับ
ไม่กระดิกเลย
ไม่กระดิก บางทีลูกนอนนิ่งนานเกินไปก็เป็นกังวลเหมือนกันนะครับเนี่ย